วันนี้แม่บ้านทำแกงหอยแมลงภู่ใบชะพลูค่ะ ถ้าไปทานที่ร้านถ้วยหนึ่งก็หลายตังค่ะ อาหารไทยอร่อยๆแบบนี้ทำกินเองได้ไม่ยากค่ะ รสชาติอร่อยกลมกล่อม ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆ มาเริ่มกันด้วยนำใบชะพลูล้างน้ำให้สะอาดค่ะ เด็ดก้านออก เนี่ยค่ะ นำวางเรียงกัน เสร็จแล้วตัดหัวออกนิดนึง หั่นค่ะ หั่นแบบนี้เลย ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามชอบนะคะ หอยแมลงภู่ค่ะ แม่บ้านซื้อแบบที่เขานึ่งแล้ว แล้วนำมาลวกอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อความสะอาด นี่ค่ะ ใบชะพลูที่หั่นแล้ว จะได้ประมาณนี้ค่ะ ชะอม เด็ดเอาแต่ยอดอ่อน เสร็จแล้วล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ตั้งหม้อยังไม่เปิดไฟค่ะ ใช้กะทิทั้งหมด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แบ่งใส่เล็กน้อย เติมน้ำเปล่าลงไป ใส่พริกแกงใต้ค่ะ พริกแกงเผ็ดใต้ คนให้พริกแกงละลายดี เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วใส่กะปิลงไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ บีบีให้ละลายค่ะ เนี่ยค่ะ พอเขาละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะเติมกะทิอีกสักหน่อยค่ะ คนให้ละลายเข้ากันดีค่ะ เนี่ยค่ะ ข้นไปนะคะ แม่บ้านจะเติมน้ำอีกสักหน่อย ความข้นนี่ตามชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะปรุงรสค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา สองช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนให้ละลายดี เสร็จแล้วชิมรสดูค่ะ ให้ออกเผ็ดเค็มมันค่ะ อร่อยแล้วนะคะ แม่บ้านก็จะใส่หอยแมลงภู่ลงไปค่ะ อันที่จริงแม่บ้านจะแกงหอยขมค่ะ หอยขมหายาก เลยใช้หอยแมลงภู่แทน หอยเขาสุกแล้วค่ะ ไม่ต้องเดือดนาน เราก็ใส่ชะอม ตามด้วยใบชะพลูค่ะ ใบชะพลูเดี๋ยวเขาจะยุบลงค่ะ ใส่ลงไปเลย มีประโยชน์มากๆ เป็นสมุนไพรไทยเลยนะคะ ชะอมใบชะพลู เนี่ยค่ะ ค่อยๆกดลงไป เดี๋ยวเขาก็จะยุบลงค่ะ เสร็จแล้วเราปิดฝาค่ะ ให้เดือดสักหน่อย เนี่ยค่ะ ผักสุกดีแล้วค่ะ ใส่พริกแดงค่ะ หั่นแฉลบ ง่ายมากๆค่ะ เป็นแกงที่อร่อยและง่ายสุดๆ ถ้าเป็นหอยขมที่ร้านก็จะแพงนิดนึงนะคะ เวลาสั่งทาน ผักทุกอย่างสุกดีแล้ว โรยด้วยกะทิที่เหลือค่ะ อืม น่ากินสุดๆเลยค่ะ สีสวยงาม นี่ค่ะ หอมฉุยเลย สูตรนี้ใช้เป็นแกงหอยขม แกงปลาดุกก็ได้นะคะ หรือจะเป็นปลากระพง ปลาอินทรีก็ยังได้ นี่ค่ะ น่ากินสุดๆ ตักโชว์อีกสักครั้งหนึ่งค่ะ หอยตัวใหญ่ๆอวบๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันค่ะ นี่ค่ะ กลืนน้ำลายกันเลยทีเดียวค่ะ ตักข้าวสวยร้อนๆ มารอกันเลยค่ะ ราดน้ำแกงฉ่ำๆ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ